จริงๆพี่หมอปลายเนี่ยก่อนก่อนจะมีประเด็นน่ะยังเพิ่งส่งข้อความหากันอยู่เลยนะครับก็ค่อนข้างเป็นห่วงแต่คิดว่าคิดว่าน่าจะผ่านไปได้เราดูเป็นเคส by เคสเนาะเอ่อส่วนส่วนพี่หมอบีเราเจอกันบ้างครับแล้วก็เราได้ตามข่าวบ้างในฐานะคนที่ทำงานเรื่องความเชื่อเนาะเราเราได้แต่ภาวนาให้สิ่งที่เรามองคือเรามองเขาก็เป็นแกเป็นเป็นตอนก่อนหน้านี้แกเหมือนทำงานเพื่อสังคมเนาะก็ภาวนาให้สิ่งเหล่านั้นมันคือมันคือเรื่องจริงเนาะเพื่อสังคมจริงๆแล้วคนที่ทำงานเรื่องความเชื่อความศรัทธาแบบเนี้ยสำหรับเก่งมันมันมันใช้คำว่าผิดพลาดไม่ได้เรื่องตัวเงินว่ะมันมันมันคือเรื่องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะ เวลาเราทำงานเราลูกลูกน้องทำตัวเลขผิดเรายังสามารถเรียกว่าทุจริตได้อะแต่นี่คือเงินทำบุญคนให้ด้วยความศรัทธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นทุกอย่างมันมันควรจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์จะบอกว่าผมเป็นคนผมผิดได้ไม่ใช่ไงใช่ไหมในเมื่อคุณตัดสินใจจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วคุณต้องยอมรับว่าคุณต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้ผมว่าคุณเป็นผู้นำจิตใจคนไม่ได้เนาะ